อนนี้น่ะ บ้านเมืองของเราเกิดความแห้งแล้งอย่างหนัก จึงจำต้องมาขอช้างมงคลจากพระเวสสันดร เพื่อนำไปยังแผ่นดินกาลิงคะ ฝนฟ้าจะได้ตกต้องตามฤดูกาล ความเดือดร้อนทั้งหลายน่ะ จะได้บรรเทาเบาบางลง แล้วกลับมาอุดมสมบูรณ์ เหมือนบ้านเมืองของพวกท่านอย่างไรล่ะ นี่พวกเจ้าน่ะกำลังหมายความว่า ช้างมงคลเชือกนี้น่ะ พระเวสสันดรได้พระราชทานให้กับพวกเจ้าแล้วอย่างนั้นหรือ ชาวเมือง ยังคงร้องถามออกไปด้วยความไม่มั่นใจ พราหมณ์โกณฑัญญะจึงตอบต่อไปว่า เป็นความจริงแท้แน่นอน พระเวสสันดรน่ะ ทรงพระราชทานช้างมงคลให้กับพวกเรา ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เมื่อสักครู่นี้เอง หากพวกท่านไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองสอบถามจากคนเลี้ยงช้าง500สกุล ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเบื้องหลังเถิด ชาวเมืองเชตุดรที่ล้อมอยู่ ต่างก็พากันไปไต่ถามคนเลี้ยงช้าง ทั้ง500สกุลที่อยู่เบื้องหลัง บรรดาคนเลี้ยงช้าง ต่างก็กล่าวยืนยันว่า ใช่แล้วท่านทั้งหลาย พระเวสสันดร ทรงพระราชทานช้างมงคล ให้กับพราหมณ์เหล่านี้ไปแล้วจริงๆชาวเมืองเมื่อได้ยินความจริง ต่างก็พากันตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ ในระหว่างที่ชาวเมืองกำลังชุลมุนกันอยู่นั้น พราหมณ์ทั้ง8ไม่รอช้า รีบสั่งการให้ควานช้าง ไสช้างเดินหน้าต่อไปทันที และในที่สุด ก็ได้ออกจากเมืองเชตุดรทางประตูฝั่งทิศเหนือ แล้วรีบมุ่งหน้าสู่ที่หมาย คือนครกาลิงครัฐ ส่วนชาวเมืองเชตุดรที่อยู่ณที่นั้น ต่างก็รีบไปกระจายข่าวให้ชาวเมืองท่านอื่นๆ โดยการบอกเล่าเรื่องนี้ต่อๆกันไป ทำให้ข่าวเรื่องที่พระเวสสันดร บริจาคช้างไปแล้วนั้น แพร่สะพัดไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ทั้งในหมู่ขุนนางอำมาตย์ ทหารพ่อค้าประชาชน ตลอดจนเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย ครั้นทราบข่าวการที่พระเวสสันดร พระราชทานช้างมงคลให้แก่พราหมณ์ยาจกทั้ง8ที่ถือกันว่า เป็นของคู่บ้านคู่เมืองนี้แล้ว ต่างก็ไม่พอใจ พากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บ้างก็รู้สึกแค้นเคืองพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ที่บริจาคสิ่งสำคัญของบ้านเมือง บ้างก็รำพึงรำพันด้วยความเสียดาย บ้างก็หวาดกลัวว่าบ้านเมืองเนี่ย จะเดือดร้อนจากการสูญเสียช้างปัจจยนาค เสียงสนทนาของชาวเมืองในเวลานั้น จึงมีแต่เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว จากนั้นมหาชนทั้งหลาย ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ตั้งแต่เหล่าราชบุตร ผู้มีชื่อเสียงในบ้านเมือง พราหมณ์มหาศาล เหล่าทหารหาญ พ่อค้าพาณิชย์ ชาวไร่ชาวนา ต่างก็พร้อมใจกันมาชุมนุมกันที่พระราชวัง เพื่อร้องเรียนต่อพระเจ้าสนชัย พระเจ้าสนชัย ได้สดับเสียงดังเอะอะอื้ออึงไปทั่วของชาวเมือง บริเวณหน้าพระลานหลวงของพระราชวัง จึงรีบเสด็จออกมา พบกับบรรดาชาวเมืองเหล่านั้น ชาวเมืองได้กราบทูลร้องเรียนพระเจ้าสนชัยว่า ข้าแต่มหาราช แคว้นสีพีอันเกรียงไกร บัดนี้น่ะ คงถึงคราวจะต้องพินาศแน่แล้ว เพราะช้างมงคลคู่บ้านคู่เมืองน่ะ ได้ถูกพระเวสสันดร พระราชทานให้กับพวกพราหมณ์จากแคว้นกาลิงครัฐไปเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ พระเจ้าสนชัย ได้สดับเรื่องราวที่เหนือคาดหมายเช่นนี้ จึงตรัสถามย้ำอีกครั้งว่า พวกท่านว่าอย่างไรนะ พระเวสสันดรโอรสของเราน่ะ ได้พระราชทานช้างปัจจยนาค ให้ชาวแคว้นอื่นไปแล้วหรือนี่ ชาวเมืองก็กราบทูลยืนยันว่า เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ ไม่เพียงแต่พระราชทานช้างเท่านั้น แต่พระดอน ยังพระราชทานเครื่องประดับทั้งหมดของช้างปัจจยนาค พร้อมทั้งคนเลี้ยงช้างควานช้าง อีก500สกุล ให้พราหมณ์จากแคว้นกาลิงครัฐไปจนหมดสิ้น แล้วอย่างนี้บ้านเมืองของเราน่ะ จะอยู่อย่างสงบร่มเย็นได้อย่างไรกัน ขอให้พระองค์ทรงใคร่ครวญด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ชาวเมืองอีกท่านก็ได้กราบทูลเสริมบ้างว่า ขอเดชะ แม้ว่าพระเวสสันดรนั้น จะทรงเป็นผู้มีพระทัยที่ยิ่งใหญ่ ทรงเมตตาพระราชทานข้าวปลาอาหาร สิ่งของเครื่องบริโภค แก่คนยากไร้มาตลอด แต่ก็ไม่ควรพระราชทานช้างมงคลออกไป หากพราหมณ์ผู้เดือดร้อนจากต่างแคว้นน่ะ มาขอพึ่งพระบารมี ก็ควรได้รับการช่วยเหลือเยี่ยงชาวเมืองทั้งหลาย ด้วยข้าวปลาอาหาร หรือสิ่งของเครื่องบริโภคต่างๆแต่การพระราชทานช้างปัจจยนาค ซึ่งเป็นสมบัติประจำเมือง แก่แคว้นกาลิงครัฐนั้น เป็นการไม่สมควรเลย ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต พวกข้าพระองค์ จะต้องขอให้พระองค์ ทรงกระทำการบางอย่าง เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปพระเจ้าค่ะ ปัญหาบ้านเมืองครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก แล้วพระเจ้าสนชัย จะทรงหาทางออกอย่างไร เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งกันระหว่างชาวเมืองที่กำลังโกรธแค้นอย่างสุดขีด กับพระเวสสันดร ซึ่งเป็นพระราชโอรส ผู้ปกครองบ้านเมืองโดยธรรม พระเจ้าสนชัย ทรงเข้าพระทัยว่า ชาวเมืองต้องการชีวิตของพระราชโอรสเวสสันดร พระองค์จึงตรัสขึ้นว่า พวกท่านทั้งหลายน่ะ เวสสันดรลูกของเรา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและจริยาวัตร สิ่งไม่ดีไม่งามแม้เล็กน้อยเนี่ย ก็ไม่เคยปรากฏ ดำเนินตามขัตติยประเพณีโดยดี มาตลอดเวลาที่ครองราชย์ การที่จะให้เราทำร้ายลูกของเราด้วยศาสตราวุธใดๆน่ะ เราคงทำไม่ได้ ชาวเมืองจึงกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์น่ะ ไม่ได้ต้องการให้พระองค์ ถึงกับประหารชีวิตพระเวสสันดรแต่อย่างใด แม้จิตปรารถนาจะให้จองจำพระเวสสันดรน่ะ ก็หามีไม่ เพียงแค่ให้พระองค์ เนรเทศพระเวสสันดรออกไปจากแคว้นสีพี เพื่อที่พระเวสสันดรจะได้ไม่ต้องบริจาคทานใดๆที่อาจจะเป็นสิ่งสำคัญต่อบ้านเมืองอีก เท่านั้นก็เพียงพอแล้วพระเจ้าค่ะ ในตอนนี้ มีเพียงเสียงของพระญาติ เหล่าเสนาอำมาตย์และชาวเมืองฝ่ายที่กล่าวโทษพระเวสสันดรแต่เพียงฝ่ายเดียว จะหาเสียงชาวเมือง ที่ทูลสนับสนุนพระเวสสันดรมิได้เลย พระเจ้าสนชัย